สวัสดีค่ะทุกๆคนคะวันนี้พี่แขกจากช่องครัวปั้นแป้งนะคะ มีเมนูดีๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกเช่นเคย เมนูวันนี้ก็จะเป็นเมนูเอาใจเพื่อนๆที่ยังไม่มีเตาอบนะคะ หรือว่ามีเตาอบแล้วก็ทำได้เช่นกันนะคะ เมนูนี้ก็คือนี่ค่ะ เค้กส้มสูตรนึ่งนะคะ ข้างบนก็จะราดหน้าด้วยซอสส้มนะคะทำง่ายๆเลยค่ะ ยังเป็นมือใหม่นะคะ ยังไม่มีเตาอบก็สามารถทำได้สบายๆเลยนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาดูช่องของพี่แขกครั้งแรกนะคะ อยากจะเป็นกำลังใจให้พี่แขกก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ ไปลงมือทำพร้อมๆกันเลยค่ะ
ค่ะวัตถุดิบที่เราใช้วันนี้นะคะ มีเกลือป่นครึ่งช้อนชาค่ะ นมสด 70 กรัม ไข่ไก่เบอร์ 2 6 ฟอง SP 15 กรัม น้ำตาลทราย 180 กรัม แป้งเค้ก 170 กรัม ผงฟูครึ่งช้อนชา กลิ่นส้มนะคะ 1 ช้อนชา แล้วก็สีส้มค่ะ ตามต้องการเลยนะคะ ขั้นแรกเราก็เติมไข่ลงในอ่างผสมเลยค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย SP แล้วเราก็ ใส่ของแห้งทั้งหมดนะคะ ร่อนรวมกันค่ะ เสร็จแล้วเราก็เทใส่อ่างผสมเลยนะคะ แล้วก็คนค่ะ ให้แป้งเขาไม่ฟุ้งกระจายนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่เครื่องตีเลยนะคะ ใช้ความเร็วปานกลางก่อนค่ะ เพื่อที่จะ ให้แป้งเขาเนี่ยเข้ากันนะคะ ค่ะ เราก็เกลี่ยอ่างผสมเลยนะคะ เกลี่ยให้ทั่วๆนะคะ ทั้งขอบอ่างแล้วก็ก้นอ่างค่ะ เขาจะได้ไม่เป็น แป้งจะได้ไม่เป็นเม็ดนะคะ พอเราเกลี่ยเสร็จแล้วเราก็ตีด้วยความเร็วสูงนะคะ เราก็ตีจนเขาขึ้นฟูนะคะ ประมาณนี้นะคะ เห็นว่าแบบพวกแป้งพวกไข่เนี่ยเข้ากันดีนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดเครื่องแล้วเกลี่ยอีกหนึ่งรอบค่ะ ถ้าเพื่อนๆใช้แบบเครื่องแบบมือถือนะคะ ไม่ต้องเกลี่ยบ่อยก็ได้นะคะ อันนี้แบบว่า บางทีเขาจะตีไม่ค่อยถึงก้นหม้อนะคะ ก็จะเกลี่ยบ่อยนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราตีต่อนะคะ จนกว่าเขาจะขึ้นฟูค่ะ ใช้เวลาไม่นานนะคะ ประมาณถ้าเครื่องนี้ก็ประมาณ 5 นาทีนะคะ ได้เนื้อประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวพี่แขกก็จะใส่นมค่ะ กลิ่นส้มแล้วก็สีส้มนะคะ ผสมกันค่ะ แล้วเราก็ไปเทในอ่างผสมแป้งเมื่อสักครู่ได้เลยนะคะ เทเสร็จเดี๋ยวเราก็เปิดเครื่องนะคะ ใช้ความเร็วปานกลางค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเกลี่ยขอบอ่างอีก ครั้งหนึ่งนะคะ ระหว่างนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมตั้งกระทะ สำหรับนึ่งนะคะ ไว้รอก่อนเลยค่ะ ค่ะ เมื่อกี้พี่แขกก็ตีไปประมาณสัก1นาทีนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเกลี่ยขอบหม้อนะคะ เกลี่ยเสร็จแล้วเราก็ ตีด้วยความเร็วสูงนะคะ จนกว่าเขาจะขึ้นฟูนะคะ ตอนนี้แป้งของเราก็ได้ที่แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เนื้อเขาออกมาประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาใส่ถ้วยกันนะคะ อันนี้มัน เขาจะเป็นถ้วยที่เคลือบเทียนนะคะ เหมือนถ้วยไอศกรีมสมัยก่อนนะคะ ก็ จะบีบนะคะ ใส่ลงไปประมาณค่อนๆค่ะ เหลือจากขอบไว้ประมาณ1เซนนะคะ เพราะเวลาอบเนี่ยเขาจะนูนขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะคะ ขนาดของถ้วยที่เราใช้วันนี้นะคะ ก็ก้นถ้วยจะขนาด5เซนติเมตรนะคะ ปากถ้วยก็ประมาณ7เซนติเมตรค่ะ เราก็นึ่งด้วยไฟปานกลางนะคะ ประมาณ 7-8 นาทีค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ หม้อนึ่งของแต่ละท่านนะคะ ลองดูลองสังเกตดูนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็ผึ่งเขาใส่ตะแกรงนะคะ แล้วก็นึ่ง ชุดต่อไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็เรียงเขาใส่ตะแกรงค่ะ เพื่อให้เขาเย็นนะคะ ค่ะ ครั้งที่แล้วที่พี่แขกทำคัพเค้กนะคะ ที่เป็นแบบอบมาค่ะ มีเพื่อนๆถามมาว่าสามารถนำไปถ้วยแบบนี้ไปนึ่งได้ไหมนะคะ สรุปว่านึ่งได้นะคะ ไม่เปื่อยไม่ยุ่ยค่ะ เรามาทำซอสส้มกันค่ะ ใช้น้ำเปล่า 150 กรัม แป้งกวนไส้ 15 กรัม สีส้มนะคะ แล้วก็เนยสด 15 กรัมค่ะ น้ำตาลทราย 60 กรัม น้ำส้ม 90 กรัม ถ้าไม่มีแป้งกวนไส้นะคะ สามารถใช้แป้งข้าวโพดได้ค่ะ ตามสัดส่วนนี้ได้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะ คนเขาให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ตั้งไฟอ่อนค่ะ เวลาคนนะคะ เราต้องคนเรื่อยๆนะคะ อย่า ปล่อยทิ้งไว้นะคะ เดี๋ยวเขาจะติดก้นภาชนะนะคะ เนี่ยค่ะ คนจนให้เขาเดือดนะคะ เดือดสังเกตว่าจะเป็นใสๆอะค่ะ แล้วคนแล้วเขาก็ จะมีรอยทัพพีหรือรอยที่เราคนน่ะนะคะ เป็นเส้นๆค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะปิดไฟนะคะ แล้วก็ใส่เนยสดลงไปค่ะ คนให้เนยสดละลายนะคะ เราใส่เนยสดนะคะ เพื่อความหอมนะคะ เพิ่มรสชาตินะคะ อันนี้พี่แขกใช้เนยสดชนิดเค็มนะคะ ก็จะช่วยเพิ่มรสชาติให้มีรสกลมกล่อมขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้หน้าเขาเงาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เรากวนเสร็จปุ๊บ เราก็มาหยอดหน้า คัพเค้กของเราได้เลยนะคะ หยอดทั้งตอนร้อนๆเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเย็นแล้วเนี่ย เวลาหยอดอะ หน้าเขาจะไม่เรียบนะคะ เราก็หยอดไปสักประมาณ 3 อัน 4 อันอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ ใช้มือนะคะ เอียง ถ้วยเนาะ ให้แบบเขาไหลไปตรงที่ยังไม่มีซอสนะคะ ถ้าเราหยอดทีเดียวหมดเลยเนี่ย ซอสเขาจะแข็งก่อนนะคะ เราจะไม่สามารถ เอียงให้เขาเต็มถ้วยได้นะคะ ก็คือหยอดทีละน้อยค่ะ แล้วก็ค่อยๆตะแคงเอียงไปนะคะ นี่ค่ะ หน้าเขาจะแบบ สีส้มสวยนะคะ เงางามเลยค่ะ โอเค เมื่อหยอดเสร็จนะคะ เราก็สามารถแต่งหน้าตกแต่งได้ตามชอบเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองคำนวณต้นทุนกันนะคะ ต้นทุนของส่วนเนื้อเค้กนะคะ อยู่ที่ 38 บาท 30 สตางค์ค่ะ ต้นทุนของการทำซอสส้มนะคะ อยู่ที่ 12 บาท ต้นทุนของถ้วยนะคะ เราใช้ 24 ใบค่ะ ตกใบละบาทนะคะ ก็คือ 24 บาท ต้นทุนในการทำทั้งหมดนะคะ 74 บาท 30 สตางค์ค่ะ ไม่รวมค่าน้ำค่าไฟนะคะ ค่าแรงนะคะ ไม่รวมค่ะ สรุปต้นทุนต่อถ้วยนะคะ อยู่ที่ 3.096 บาทค่ะ หรือว่าตีง่ายๆนะคะ ก็เผื่อต้นทุนแต่ละพื้นที่ไม่เท่ากันเนาะ ก็ตีซะประมาณ 3 บาท 50 สตางค์นะคะ โอเค ดูจบแล้วก็อย่าลืมไปทำตามกันดูนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เวลามีคลิปดีๆจะได้ไม่พลาดนะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ